สวัสดีครับสำหรับการสาธิตวิธีการใช้ Odoo ตามเคสในวันนี้นะครับ ผมก็มากับเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อเครื่องจักรเสียนะครับ เราจะต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับในโปรแกรมนะครับ ทั้งในส่วนของการแจ้งซ่อมแล้วก็ในส่วนของทีมซ่อมนะครับ ที่ต้องดำเนินการในโปรแกรมอย่างไรบ้างนะครับ ก็ทำพร้อมแล้วนะครับเราก็มาเริ่มต้นเคสกันเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะสมมุติตัวเองก่อนนะครับ ว่าเป็นพนักงานในฝ่ายการผลิตนะครับ ที่จะเข้าไปแจ้งว่าเครื่องจักรเสียนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็ต้องเข้าไปที่แอปของฝ่ายบำรุงรักษาครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเจอหน้าตาตัวโปรแกรมประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนเราที่เราจะเข้าไปแจ้งซ่อมนะครับ การแจ้งซ่อมของเรานะครับ ให้เรามาดูในส่วนโปรแกรมตรงนี้ครับ โปรแกรมแท็บโปรแกรมว่าบำรุงรักษาครับผม ต่อมานะครับ ให้มาเลือกในคำสั่ง maintenance request ครับ เพื่อที่จะแจ้งซ่อมครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีรายการแจ้งซ่อมต่างๆนะครับ ขึ้นแสดงให้เราดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายการแจ้งซ่อมหรือรายการ request ต่างๆ ที่คนอื่นเขา request ไปนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะทำการแจ้งซ่อมใหม่นะครับ ผมก็มากดที่คำว่าสร้างเลยครับ มากดที่คำว่าสร้างแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะพาเราเข้ามาในสู่ใบ request นะครับ ที่จะให้เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เรากรอกรายละเอียดต่างๆลงไปนะครับ รายละเอียดตัวแรกเลยครับ ที่เราต้องทำการกรอกครับ คือตัวคำนำหน้าชื่อครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนหัวข้อเปิดนะครับว่าเราต้องเราจะแจ้งเขาว่าอะไรครับ แบบให้เขาอ่านดูแล้วแบบทราบเลยอะไรครับ เป็นตัวหัวข้อ ตรงนี้คราวนี้ผมบอกว่าเครื่องเสีย ผมจะใส่ไปคำว่าเครื่องจักรชำรุดนะครับ ต่อมาครับ create by นะครับ create by โดยใครโดยใครนะครับ ตรงนี้ผมสมมติเป็นพนักงานในฝ่ายผลิตสักหนึ่งคนนะครับ equipment นะครับ ตัวอุปกรณ์เราแจ้งอะไรที่วันนี้ผมลองแจ้งเป็นยกตัวอย่างเป็นตัวจักรอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อผมเลือกตัวเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีหมวดหมู่ตัวหมวดหมู่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมเขาจะรันให้เราเองนะครับ โดยหมวดหมู่ตรงนี้มันจะมาจากการที่เราได้การได้ทำการนะครับ สร้างตัวเครื่องจักรตรงนี้นะครับ แอดเข้าไปในระบบ แล้วก็สร้างหมวดหมู่ให้เขาจัดหมวดหมู่ให้เขาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เราเองนะครับ อย่างตรงนี้ผมเลือกเป็นจักรใช่ไหมครับ มันอยู่ในหมวดหมู่ของงานเย็บอะไรอย่างนี้ครับ เขาก็จะเลือกให้มา อย่างถ้าสมมติว่าผมลองเปลี่ยนเป็นตัวเครื่องตัดผ้าครับ เห็นไหมครับว่าหมวดหมู่ก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของงานตัดนะครับ กลับมาที่ตัวนี้ ต่อมานะครับ ตรงนี้วันที่ในการ request นะครับ ตรงนี้ระบบจะระบบจะรันให้เราเองนะครับ ถัดมาจาก วันที่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ maintenance task นะครับ ก็คือหมวดหมู่ที่เราจะให้ทำการซ่อมบำรุงนะครับ มันเป็นหมวดหมู่ของอะไร หมวดหมู่ของ corrective ก็คือการแก้ไขนะครับ หรือว่าตัว preventive ก็คือตัวการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน คือให้เขาเข้าไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในครั้งนี้เราจะ ให้เป็นการแก้ไขแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรเราเสียนะครับ ต่อมาในส่วนรายละเอียดของทีมช่างนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลย กรณีนี้มันเป็นเครื่องจักรนะครับ ผมก็เลือกเป็นทีมช่างกลครับ ผู้รับผิดชอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของเครื่องจักรหรือว่าทีมช่างที่จะเข้าไปซ่อมนะครับ วันที่ตามกำหนดครับ ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของการที่ว่าเราต้องการจะให้เขานะครับ เข้าไปซ่อมในวันที่เท่าไหร่ในเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในกรณีผมจะบอกว่าเครื่องจักรผมสำคัญมากเลย แล้วก็ถ้าผมขาดมันไปเนี่ยผมจะดำเนินการผลิตไม่ได้ ผมเลยอยากให้เขาซ่อมภายในวันนี้เลย ส่วนเวลานะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เขาซ่อมณเวลานั้นเลย ผมก็จะใช้เป็นเวลาณตอนนี้นะครับ ต่อมาครับคือจำนวนระยะเวลานะครับ ตรงนี้มันคือในส่วนของการที่เราจะแจ้งเขาว่าเราอยากให้เขาซ่อมเสร็จภายในกี่ชั่วโมง เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ผมอยากให้เขาซ่อมเสร็จภายในสองชั่วโมง ผมก็ใส่สองลงไปครับ ตรงนี้ระบบก็จะคำนวณให้เราเป็นสองชั่วโมงนะครับ ระดับความสำคัญนะครับ ตรงนี้เราประเมินเลยนะครับว่าตัวเครื่องจักรตัวนี้นะครับ หรืออุปกรณ์ตัวนี้มันมีความสำคัญต่อการทำงานของเราขนาดไหนนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมจะบอกว่ามันสำคัญมาก ก็คือสามดาวไปเลยนะครับ ต่อมาคือบันทึกภายในครับ ตรงนี้เราสามารถกรอกรายละเอียดลงไปได้เลยว่า รายละเอียดที่เราจะบอกเขาว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ผมบอกว่าเครื่องจักร เกิดการติดขัดนะครับ ติดขัด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็กรอกไปได้เลย คือใส่รายละเอียดลงไปได้เลยนะครับ เพื่อให้ทีมช่างที่เขาหรือว่าตัวทีม maintenance นะครับ เข้ามาอ่านตัวรายละเอียดนะครับก่อนทำความเข้าใจก่อนไปทำการซ่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเนี่ยครับเมื่อเราทำการกรอกตัว รายละเอียดทั้งหมดลงไปแล้วนะครับ หน้าที่สุดท้ายและสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเราต้องกดบันทึกครับ เนี่ยนะครับ เมื่อผมทำการกดบันทึกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะหมดหน้าที่ในส่วนของที่ เป็นพนักงานฝ่ายการผลิต หรือพนักงานต่างๆในบริษัทที่เข้ามาแจ้งทำการซ่อม แจ้งซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ request ให้กับฝ่าย maintenance เข้าไปทำการซ่อมหรือบำรุงรักษาให้เราอย่างเงี้ยครับ สถานะมันก็จะอัปเดตขึ้นมาว่ามีเราได้ทำการ request อะไรอย่างเงี้ยครับ สถานะตรงนี้ก็จะเป็น new request อยู่ ต่อมานะครับ ผมจะพาเดี๋ยวขออนุญาตออกไปหน้าแรกใหม่นะครับ จะพาเข้าไปดูในวิธีการดำเนินการต่อในส่วนของทีม maintenance ครับ ว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ หลังจากที่มีคน request เข้ามาแล้วนะครับ ตัวทีม maintenance นะครับ คนที่เป็นคนดูแลเรื่องระบบหรืออะไรอย่างนี้ครับ ก็ต้องเข้าไปในส่วนของการบำรุงรักษาครับ ตรงนี้นะครับ หน้าแรกเมื่อเข้ามา ก็จะเห็นเลยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนแรกที่โชว์ให้ดูว่าทีมช่างแต่ละทีมในความดูแลของเรานะครับ เขามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอยู่บ้างนะครับ งานที่เขาจะต้องไปทำมีอะไรอยู่บ้าง ตรงนี้ก็จะขึ้นให้เราดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นรายละเอียดในที่เดี๋ยวไว้มาอธิบายเสริมในตอนถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูในส่วนของการดำเนินงานต่อหลังจากที่มีคนแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ ซึ่งในการเข้าไปดูตัว request ต่างๆเนี่ยครับที่เขามีคน request เข้ามานะครับ มันสามารถเข้าไปด้วยกันได้หลายวิธีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีดูตามทีมช่างนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ช่างกลมี request อยู่สอง request นะครับ ผมก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นในส่วนงานที่รับผิดชอบของทีมช่างกลที่มีคน request เข้ามานะครับ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเงี้ยครับ วิธีต่อมานะครับ ก็เข้าไปในที่ตัว maintenance request เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะง่ายและก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของทีมช่างทั้งหมดนะครับ ง่ายสำหรับกับผู้ที่ดูแลระบบในส่วนของงานซ่อมบำรุงนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเรียงลำดับจาก request ใหม่ล่าสุดลงไปนะครับไอ้ตรงนี้หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับ มีคน request เข้ามา ผมก็จะไปดูในใบ request ล่าสุดนะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่องกันนะครับนี่นะครับเมื่อผมคลิกเข้ามาดูแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นได้ว่าสถานะก็ยังเป็น new request อยู่ แล้วผมก็จะมาอ่านรายละเอียดครับ เขาบอกว่าเครื่องจักรชำรุดอ่าตอนนี้ขออภัยนะครับ มีการพิมพ์ตกลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกว่าเครื่องจักรชำรุดครับ อ่า request มาโดยพนักงานในฝ่ายการผลิต แล้วบอกว่าเครื่องจักรที่เสียคือตัวเป็นตัวจักรเย็บนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ของงานเย็บ แล้วก็ request เข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า อย่างเงี้ยครับ หมวดหมู่ของการแก้ไขหรือว่าการซ่อมแซมนะครับ ให้เราเข้าไปดูทีมช่างที่เขาต้องการก็คือทีมช่างกลอะไรอย่างเงี้ยครับ ผู้รับผิดชอบคือใคร วันที่ตามกำหนดคือเขาอยากให้เราไปซ่อมตอนไหนนะครับ เวลานี้ซ่อมเสร็จภายในกี่ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ระดับความสำคัญเท่าไหร่ รายละเอียดคืออะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อผมอ่านหรือว่าตัวทีม maintenance นะครับ อ่านรายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปของทีม maintenance ที่จะต้องดำเนินการต่อในโปรแกรมนะครับ ในส่วนของโปรแกรมก็คือ ต้องทำการเปลี่ยนสถานะของใบ request นี้ครับ หรือว่าใบแจ้งซ่อมนี้นะครับ ให้เป็นสถานะกำลังดำเนินการนะครับ ง่ายๆเลยก็คือมากดตรงนี้เลยครับกำลังดำเนินการครับ สังเกตเห็นได้ว่านี่ครับสถานะเปลี่ยนไปแล้วครับ จากที่มีคน request เข้ามาก็คือเปลี่ยนสถานะเป็นจาก new request นะครับ กลายเป็นกำลังดำเนินการนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะอ่าเป็นความหมายในในว่าทีม maintenance นะครับ ได้รับทราบแล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการให้กับผู้ที่แจ้งซ่อมเข้ามานะครับ ซึ่งในกระบวนการถัดไปนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของการซ่อมต่างๆ หน้างานนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะดำเนินการต่อไป หลังจากที่ดำเนินการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ทีม maintenance ก็จะมีหน้าที่ในส่วนของระบบต่อนะครับ ก็คือมาดำเนินการเปลี่ยนสถานะต่อเหมือนเดิมนะครับ จากการดำเนินการแล้วนะครับ เป็นคำว่าซ่อมแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าตรงนี้นะครับ ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจักรต่างๆ เครื่องจักรที่ได้มีการ request เข้ามาในกรณีนี้นะครับ ในใบ request นี้ว่าเราซ่อมเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสถานะก็จะเปลี่ยนจากที่ว่ากำลังดำเนินการนะครับ เป็นซ่อมแล้วก็คือหมายความว่าใบ request นี้นะครับ ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะหมดหน้าที่ในส่วนของอ่าการดำเนินการในโปรแกรมของทีม Maintenance นะครับ ต่อจากการที่มีคน request เข้ามานะครับ ตรงนี้มันก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าสถานะเราบอกว่าเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แต่คราวนี้นะครับ มันยังไม่หมดครับ คือการดำเนินการนะครับ มันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คราวนี้ผมจะมาพาทุกคนเข้าไปดูวิธีการเข้าไปดูใบ request ที่มี request เข้ามาครับมาใหม่หรือว่า request ที่เราได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่สามนะครับ นอกเหนือจากการเข้าไปดูตามทีมช่างนะครับ หรือว่าการเข้าไปดูใน maintenance request นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ maintenance calendar นะครับ ก็คือตัวปฏิทิน maintenance นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เมื่อผม ทุกคนได้ลองคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็คือหน้าตาตัวปฏิทินนะครับ ซึ่งตัวปฏิทินนี้นะครับ เราสามารถเลือกดูนะครับ จะดูเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือว่ารายปีนะครับ ซึ่ง รายวันนะครับ เราก็จะทราบเป็นในส่วนของรายละเอียดของแต่ละวันอะไรครับ เปลี่ยนวันได้ วันก่อนหน้านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะเป็นดูในรายสัปดาห์นะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นตัวรายละเอียดมากขึ้นนะครับ รายเดือนนะครับ ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของทั้งเดือนนะครับ ว่ามีตัว มี บันทึกสถิติอะไรบ้างที่ได้มี request เข้ามา หรือว่าเราได้ทำการบันทึกไว้ในระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วในวันข้างหน้านะครับ มีตัว request ไหนบ้างที่ มีแจ้งเข้ามาแล้วเราต้องไปดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยครับ รายปี รายปีก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ มันจะโชว์ว่าวันไหนที่มีการ request ไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนนี้นะครับที่ ดูรูปแบบอย่างอื่นนะครับ นอกจากปฏิทินตรงนี้ครับก็จะเป็น จะเป็นรายการแสดงโชว์ โชว์ส่วนของใบ request ต่างๆนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นหมวดหมู่นี้นะครับ ก็ ก็แสดงลงมาเป็นรายการเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดในส่วนของบุคลากร หรือว่าหมวดหมู่สถานะอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น หรือจะมี เออหรือว่าจะเป็นในส่วนของกราฟนะครับ เราก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็แล้วแต่ ในหน้างานหรือว่าในส่วน เขาเรียกในส่วนการทำงานของแต่ละคนที่จะเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ในการดูตัวสถิติหรือว่าดู request ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะถือว่าหมดเคสสำหรับการดำเนินการแจ้งซ่อม และก็ดำเนินการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ